สวัสดีค่ะ แวะชมแวะเชียร์แวะโชว์วันนี้นะคะ ได้ออกอากาศอีกครั้งหนึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สงกรานต์ปีนี้นะคะ ได้เกิดการระบาดใหม่อีกระลอกหนึ่งของโรคโควิด-19 ทำให้เราต้องมีการเฝ้าระวังกันอย่างเข้มงวด ผู้ป่วยติดเชื้อแต่ละวันนี่เติบโตสูงขึ้นมาทุกวันตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนนะคะ วันนี้ก็ 900 คนต่อเนื่องมา 2 วันแล้ว คงทะลุพันนะคะ กว่าจะหมดช่วงเทศกาลสงกรานต์ แต่ก็หวังว่าจะมีการควบคุมได้นะคะ เพราะเราได้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 กันแล้ว ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงต้นเดือนมีนาคม ฉีดต่อเนื่องกันมา ทยอยฉีดให้กับคนกลุ่มต่างๆ ในพื้นที่เสี่ยงอะไรนะคะ แต่ก็มีการระบาดเพราะมีคนไปเที่ยวผับ สงกรานต์ปีนี้ก็เลยเปลี่ยนใจไม่กลับบ้านกัน ได้อยู่กรุงเทพคืนตั๋วเครื่องบิน คืนตั๋วรถทัวร์กัน ไม่ได้กลับบ้านกัน ก็ปีที่แล้วเราก็มีการล็อกดาวน์ ไม่ได้ออกไปไหนกันนะคะ ปิดห้าง ปิดอะไร ปิดสถานที่ ปิดตลาด ปิดอะไรไป ก็เดือดร้อนกันไปทั่ว ปีนี้ก็มีการแจกม.33 เรารักกัน แจกเงินเราชนะ ใช้ผ่านแอป ใช้ผ่าน Smart ID ของเรา บัตร smart card นะคะ ก็บรรเทาขึ้นมาได้เยอะ ทางดิฉันนะคะ ก็ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 เข็มที่ 2 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาฉีดครบทั้ง 2 เข็มแล้วนะคะ พอฉีดครบแล้วก็ยังมีการเฝ้าระวังกันต่อไปอะค่ะ ว่าจะมีการใส่แมสและก็ล้างมือบ่อยๆ ป้องกันตัวเองต่อไปนะคะ ถึงแม้จะมีการฉีดวัคซีนไปแล้ว แต่ก็ยังติดเชื้อโควิดได้นะคะ อย่างที่ท่านผู้ใหญ่ของเรา ท่านรัฐมนตรีเราก็มีข่าวมาว่า ถึงแม้จะฉีดวัคซีนของซีโนแวคแล้ว ก็ยังติดเชื้อโควิดอยู่นะคะ เราก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไป มาถึงพูดถึงข่าวแวดวงไอทีของเราบ้างนะคะ เดือนหน้าค่ะ Huawei จะออกสมาร์ทโฟน P Series นะคะ P50 ใน P Series แล้วก็จะใช้ระบบปฏิบัติการใหม่ คือ Harmony 2.0 เอามาใช้กับโทรศัพท์มือถือแล้วนะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าสมาร์ทโฟนนี้จะสามารถยืนหยัดอยู่ใน แวดวงสมาร์ทโฟนต่อไปได้ หรือว่าต้องกลายเป็นตำนานเหมือนโนเกีย Windows Phone อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ติดตามกันต่อไป ส่วนข่าวอื่นๆก็จะมีมาเล่ากันต่อไปนะคะว่า มีอะไรคืบหน้า ปีนี้ ก็เป็นปีที่เหนื่อยปีหนึ่งนะคะ เพราะว่านึกว่าเราจะสามารถควบคุม โรคระบาดได้โดยง่ายแล้ว แต่ที่ไหนได้ก็มีปัญหาตามมานะคะ ว่าระบาดระลอก2ระลอก3หวังว่าจะควบคุมได้ ภายในกลางปีนี้แล้วก็สามารถให้รับต้อนรับนักท่องเที่ยวต่อไปได้นะคะ โอกาสหน้านะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องข่าวไอทีเบื่อแล้วค่ะเรื่องโควิดนะคะ ไม่อยากคุยแล้ว ขอให้จบสิ้นกันไปสักทีหนึ่งนะคะ เราจะได้มา พูดคุยกันเรื่องอื่น เรื่องดีๆสนุกๆนะคะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ แวะชมแวะเชียร์แวะโชว์ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมค่ะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจติดตามเราต่อไปนะคะว่า จะมีเรื่องราวดีๆอะไร มาพูดคุยกันต่อไป สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ